โย นี่ไม่ใช่เย่เซิงเซิงหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วานวาน เย่เซิงเซิง ไม่ได้เจอกันหลายปี เธอก็ไม่ได้ไปได้ดีเท่าไหร่นะ ดูจากหัวจรดเท้า ไม่มีแม้แต่เครื่องประดับดีๆชิ้นเดียว จนดูน่าสงสารเลยนะ ไม่ชินกับการใส่หรอก
是不习惯戴。
หรือว่าซื้อไม่ไหวกันแน่ ทุกคนก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก อย่ามาทำท่าทางเลย ทำท่าทางอีกก็ไม่มีใครทำได้เท่านายหรอก ดูสิลุคของนายนะ สีนี้ เหมือนถังขยะข้างถนน คุณ พอแล้ว ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี ทำไมพอเจอกัน ยังเหมือนตอนเด็กๆที่ชอบแหย่กัน จะใส่เครื่องประดับไหม จริงๆแล้วมันไม่สำคัญหรอก คนอื่นเขาว่า แต่เธอคนนี้ในหมู่เรา เป็นคนที่มีอนาคตที่สุด ตอนเข้ามหาวิทยาลัยเธอก็เป็นคนเดียวที่สอบได้ แล้วมันจะยังไงล่ะ ฉันได้ยินมาว่า เธอไม่ได้จบมหาวิทยาลัย เธอก็ไปมีลูกกับคนอื่น แล้วยังไม่ได้แต่งงานด้วย
结婚呢？
ว่านว่านไม่จบสักที ไม่พูดก็ไม่พูด วันนี้ฉันมานี่ นอกจากจะมาร่วมกิจกรรม ยังเตรียม บริจาคเงินให้กับบ้านเด็กกำพร้า 50,000 นี้ เป็นเงินบริจาคส่วนตัวของฉันให้กับบ้านเด็กกำพร้า คุณแม่ผู้อำนวยการ กรุณารับไว้นะคะ แล้วฉันจะขอขอบคุณแทนเด็กๆในสถานที่นี้ ขอบคุณคุณ คุณแม่ผู้อำนวยการ ฉันมีกำลังจำกัด ฉันสามารถบริจาคได้แค่10,000ฉันจะให้2,000ฉันจะให้5,000เย่เซินเซิน เธอเป็นคนเดียวในหมู่เราที่จบมหาวิทยาลัย เธอควรจะมีชีวิตที่ดีกว่าเราทุกคนใช่ไหม เธอวางแผนจะบริจาคเท่าไหร่ ช่วงเวลานี้ เงินทั้งหมดเอาไปรักษาพี่น้องน้อยแล้ว เย่เซินเซิง คุณไม่มีเงินหรือคะ ไม่ใช่นักศึกษาหรือคะ ถ้าว่ากันตามจริง ควรจะมีชีวิตที่ดีกว่าเราถูกไหม เป็นอย่างไร ทำไมถึงย่ำแย่ขนาดนี้คะ เย่เซิงเซิง คุณไม่น่าจะไม่มีเงินออมเลยหรอกนะ สมัยก่อนคุณเรียนเก่งที่สุด ทำไมตอนนี้ถึงได้ลำบากขนาดนี้ คุณไม่สามารถพูดน้อยลงหน่อยได้หรือ คุณแม่คณบดี ฉันเป็นห่วงคุณจริงๆนะ คุณเคยดูแลเย่เซิงเซิงมากที่สุด ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว แต่กลับไม่ยอมให้ แม้แต่เงินสักบาทกับบ้านเด็กกำพร้า จริงๆแล้วคนใจร้ายกันจัง เซิงเซิงหลายปีมานี้ บ่อยครั้งที่ซื้อของกินกลับมา เยี่ยมเด็กๆ แค่มีใจนี้ก็พอแล้ว เซิงเซิง อย่าเครียดนัก ใช้ชีวิตให้ดีก็พอ แม่ก็สบายใจแล้ว แม่ ก่อนหน้านี้ฉันต้องจ่ายค่าเรียน และเลี้ยงดูลูก ต่อไปจะไม่ยากขนาดนั้นแล้ว รอให้ฉันหาเงินได้ก่อน แล้วจะเอามาให้เธอ เย่เซิงเซิง ไม่มีคือไม่มี จะให้สัญญาลมๆแล้งๆ ทำไม จะฝืนทำไม ทำเป็นรวยทั้งที่ไม่มีเงิน เย่เซิงเซิง บริจาคให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า บริจาค10 ล้าน อะไรนะ10 ล้าน ผู้ช่วยเย่ นี่คือคำสั่งของคุณลูก เขาจัดเตรียมมาอย่างดี มันมากเกินไปแล้วนะ คุณลูกบอกว่า บ้านเด็กกำพร้าเลี้ยงคุณมา นั่นคือบ้านเกิดของคุณ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสินสอด หลังจากนี้ คุณนูก็จะตั้ง มูลนิธิการกุศลขึ้นมา ในอนาคต ค่าใช้จ่ายของบ้านเด็กกำพร้า กลุ่มบริษัทลูก จะรับผิดชอบทั้งหมด โอ้ที่รักนั่นมันวิเศษมาก เธอแต่งงานแล้ว สามีเธอยังรวยขนาดนี้ น่าอิจฉาจริงๆ มีอะไรน่าภูมิใจ ก็ไม่มีอะไรน่าภูมิใจจริงๆ ก็แค่บริจาคไป10 ล้านเอง หวานหวาน หรือว่า คุณบริจาค20 ล้าน คุณ ได้แล้ว บริจาคเท่าไหร่ก็ตามใจ ไม่ต้องเปรียบเทียบ เซินเซิน ฉันเป็นตัวแทนเด็กๆในสถานสงเคราะห์ ขอบคุณ ขอบคุณคุณลู่ด้วย ไม่เป็นไร เป็นหน้าที่ ผู้ช่วยเย่ ภารกิจของฉันเสร็จแล้ว เลิกงาน เซิงเซิง คุณแต่งงานเมื่อไหร่ ไม่เรียกพวกเราเลย ไม่ค่อยมีน้ำใจเลยนะ จริงๆฉันก็ยังไม่ได้ แขกคนสำคัญของวันนี้มาแล้ว เสื้อที่เธอใส่ตัวนี้ ทำไมคุ้นๆ จัง รันรัน แม่อยู่ที่นี่ เย่เซิงเซิง ทำไมไปที่ไหนก็เจอเธอ เธอช่างตามติดจริงๆ วันนี้เป็นวันดีของตระกูลซ่งเรา รู้จักกาลเทศะรีบออกไปซะ ฉันบอกแล้ว ไม่อยากเจอเธออีก ทำไมเธอยังปรากฏตัวต่อหน้าฉัน ฉันเติบโตที่นี่ตั้งแต่เด็ก วันนี้ ฉันได้รับเชิญมาที่นี่ เธอก็ได้รับเชิญมา ดังนั้น ยี่เซิงเซิง ก็อาจจะเป็นซ่งหรันหรัน อะ ไม่ถูกไม่ถูก ฉันกำลังคิดอะไรอยู่นะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่สนว่าคุณมาที่นี่โดยได้รับเชิญหรือไม่ แต่คุณต้องออกไปจากที่นี่ตอนนี้ คุณสง เซิงเซิง คุณทั้งสองมีความเข้าใจผิดกันหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น ผู้อำนวยการ คุณยังไม่รู้ใช่ไหม เย่เซิงเซิงคนนี้นะ เป็นศัตรูของตระกูลซ่งเรา ตอนนี้รีบไล่เธอออกไปให้ฉัน นี่แค้น เย่เซิงเซิงทำอะไร กล้าดียังไงถึงไปทำให้ตระกูลซ่งโกรธ เซิงเซิง เกิดอะไรขึ้น แม่ หนูกับพวกเขามีความเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ความเข้าใจผิดอะไร เธอเย่เซิงเซิงทำตัวน่ารัก แย่งคู่มั่นของพี่หรันหรัน นี่คือความจริง ไม่มีอะไรเข้าใจผิดหรอก อะไรนะ เย่เซิงเซิงทำตัวน่ารัก ยังแย่งผู้ชายอีก มีปฏิกิริยาแล้ว มีปฏิกิริยาแล้ว เจอแล้ว เจอหนูใหญ่แล้ว เร็วดูว่าเป็นใคร คุณซ่ง รายงานการตรวจสอบออกมาแล้ว ฉันเลี้ยงดูเธอจนเติบโต และมีความหวังสูงในตัวเธอ ทำไมไม่ทำอย่างอื่น ทำไมถึงไปทำตัวน่ารัก คุณอาจารย์ใหญ่ คุณก็รู้ว่าครอบครัวเราไม่ใช่คนที่จะเอาเรื่องไม่มีเหตุผล ดังนั้น ชิงคุณไปไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไป และตัดขาดความสัมพันธ์กับเธอ อย่ากลับเข้ามาในบ้านเด็กกำพร้าอีกเลย ผู้อำนวยการ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ เราก็จะไม่ใจดีแล้วนะ แม่ผู้อำนวยการ ที่นี่คือบ้านของฉัน อย่าไล่ฉันไปสิ แม่ผู้อำนวยการ คุณรีบไล่เย่เซิงเซิงออกไปเถอะ เราไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอเลย คุณอธิการบดี คุณยังรออะไรอยู่ หรือว่าคุณกำลังรอเรา ครอบครัวส่งเริ่มต้นไล่คนหรือเปล่า เย่เซิงเซิง เย่เซิงเซิงคุณไปเถอะ อย่ากลับมาอีกเลย แม่ผู้อำนวยการ นี่คือที่ที่ฉันเติบโตมาตั้งแต่เด็ก อย่าไล่ฉันไปเลย เธอจะไปหรือไม่ไป แม่ผู้อำนวยการ เย่เซิงเซิง เธอแย่งคู่มั่นของฉันไป ตอนนี้ทุกคนหันหลังให้คุณ นี่คือสิ่งที่คุณสมควรได้รับ คุณไปเถอะ บ้านเราที่บ้านเด็กกำพร้า ไม่มีที่สำหรับเด็กอย่างคุณ ห้ามกลับมาอีก คุณแม่ผู้อำนวยการ คุณเป็นอะไรไป รันรัน เธอชิงของคุณไป แม่แก้แค้นให้คุณแล้ว หยุด หยุด คุณไม่เป็นไรใช่ไหม พี่ชาย ทำไมคุณถึงปกป้องเย่เซิงเซิงซ่งเหยียน คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เธอแย่งคู่มั่นของน้องสาวคุณไป ทำไมคุณถึงปกป้องเธอ แม่ เธอคือรันรัน แจ้รัน เฮ เรียนราน เธอเป็นลูกสาวฉัน เรียนราน ลูกสาวของฉัน คุณคือ แม่ของฉัน เรียนราน เราในที่สุดก็พบคุณแล้ว หามาหลายปีแล้ว ทั้งหมดเป็นความผิดของแม่ แม่ไม่ได้รู้จักเธอตั้งแต่แรก ยังพูดจาไม่ดีกับเธออีก ขอโทษนะรันรัน ขอโทษ ไม่มีทางเป็นไปได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ มันเป็นรันรัน รถของครอบครัวทรงทำไมถึงอยู่ที่นี่ หรือว่ามาหาเซิงเซิงอีกแล้ว เซิงเซิง ปล่อยเธอ คุณทำอะไรกับเธอบ้าง แม่ คุณทำอะไรกับเซิงเซิงบ้าง จินเฉินฉันหาน้องสาวเจอแล้ว ขอโทษ แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น ฉันก็ยังไม่สามารถแต่งงานกับซ่งหรานได้ ฉันสามารถมอบที่ดินที่พัฒนาร่วมกัน ที่ตะวันตกเฉียงใต้ ให้กับครอบครัวซ่ง เพื่อเป็นการขอโทษ ฮ่าฮ่าฮ่าจินเฉินนะ ที่ดินผืนนั้นตระกูลซ่งของเรา มอบให้เธอแล้ว เป็นสินสอดของรันรัน คุณลุง ผมแต่งงานกับซ่งหรันไม่ได้จริงๆ ฉันต้องรับผิดชอบต่อเซิงเซิง จินเฉิน เซิงเซิงก็คือรันรัน คุณพูดว่าอะไร จินเฉิน ยินดีที่จะแต่งงานกับรันรันไหม แต่ง ต้องแต่งงาน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เซิงเซิงทำผิดหรือเปล่า เป็นเด็กน่ารักหรือเปล่า ผู้อำนวยการ 10 ปีก่อน ครอบครัวลูกเคยมาขอยกเลิกการแต่งงาน แต่พิจารณาถึงความยากลำบากในการมีทายาทของครอบครัวลูก เราก็กลัวว่าจะทำให้เขาเสียเวลา ไม่อย่างนั้น คงเป็นเพราะฉันคิดมากไป ยังไงฉันก็ยอมรับไม่ได้ ฉันเชื่ออยู่เสมอว่าจินเฉินกับรันรัน คือคู่ที่ฟ้าลิขิตให้ ป้า ก่อนหน้านี้ฉันก็ไม่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต ตอนนี้ฉันเชื่อแล้ว ที่แท้ชีวิตนั้นวงเวียน สุดท้ายฉันกลับไปอยู่กับซ่งอีกครั้งทำไมถึงเป็นเย่เซิงเซิง เธอทำไมถึงเป็นซ่งรัน นี่คือห้องนอนที่คุณเคยอาศัยตอนเด็กๆ ยังจำได้ไหม จำไม่ค่อยได้แล้ว ตอนที่เธอหลงทางไปเธอยังเด็กอยู่ จำไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติ การจัดห้องนี้ ยังเหมือนตอนเด็กๆ ไหม ตั้งแต่เธอจัดไป ฉันก็ไม่เคยให้ใคร เปลี่ยนการจัดห้องนี้เลย ยังคงเหมือนเดิม ฉันคิดว่า วันหนึ่งคุณจะกลับมา ที่นี่นะ เป็นบ้านของคุณตลอดไป รันรัน คุณรู้สึกง่วงเพราะตั้งครรภ์มา พักที่นี่ก่อนนะ แม่จะไปครัวทำอาหารให้เองเลย ลุงครับ นี่มันเยอะเกินไปแล้วครับ นี่มันน้อยไปหรือไง ทรัพย์สินพวกนี้เป็นสินสอดของรานรานเอง ทุกๆปีวันเกิดของเธอ ฉันจะซื้อชุดใหม่ให้เธอทีละชุด ตอนนี้มีทั้งหมด 20 ชุด รวมถึงหุ้นของบริษัทด้วย รานรานทนทุกข์มามากในหลายปีนี้ ให้เธอมากหน่อย เครื่องประดับของฉันนั่นแหละ ก็ให้รันรันทั้งหมด ประมาณ 200-300 ล้าน เซิงเซิง รันรันแต่งงานกับฉัน จะไม่ลำบาก บ้านลูกมีทุกอย่าง ที่บ้านลูกมีนั่นคือสิ่งที่คุณให้ นี่คือสินสอดที่ฉันให้รันรัน แม่ แม่ไม่ได้บอกหรือว่าเครื่องประดับพวกนั้น จะเก็บไว้ให้ฉัน ลูกคนนี้ รันรันกำลังจะแต่งงานแล้ว แม่ให้เธอก่อน แล้วค่อยจัดหาให้ลูกทีหลัง ใช่ใช่เด็กคนนี้ มานั่งนี่นะเย่เซิงเซิง ทำไมคุณถึงเป็นทรงรันได้ เครื่องประดับของแม่ รวมถึงหุ้นของบริษัท และบ้านเหล่านั้น มันควรจะเป็นของฉัน ซงซีหยาคุณต้องเข้าใจนะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นของที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ฉัน ของคุณ ถ้าคุณไม่กลับมา สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่ใช่ของคุณ ทำไมคุณถึงต้องกลับมา ฉันต้องมีเหตุผลที่จะกลับบ้านของฉันเหรอ แต่เธอนี่สิ ก่อนหน้านี้ดูถูกฉันตลอด พูดไปพูดมา ว่าฉันต่ำต้อย ทำเป็นใหญ่โต สุดท้ายแล้วเธอก็แค่ลูกบุญธรรม เธอ แม้เธอจะกลับมา พ่อกับแม่ยังเอ็นดูลูกสาวที่สุด ใช่ไหม ก่อนหน้านี้เธอใช้อำนาจของครอบครัวส่ง ขับรถชนน้องบ้านฉัน และปฏิเสธไม่จ่ายค่าเสียหาย ยังไปร้ายกับลูกชายฉันหลายครั้ง ถ้าฉันเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟัง บอกพ่อแม่ พวกเขายังไม่ตามใจเธออีกเหรอ ฉันจะไม่ให้โอกาสเธอหรอก ที่จะบอกพ่อแม่ เธอคิดจะทำอะไร เย่เซิงเซิง ตราบใดที่เธออยู่ แม่ก็จะไม่สนใจฉัน ฉันจะไม่ยอมให้เธอแย่งไป ของของฉัน เธอไปเถอะซีเย เกิดอะไรขึ้น ซีเยคุณไม่เป็นไรใช่ไหม แม่ พี่รันรัน พี่รันรันเขาผลักฉัน ฉันไม่ได้ผลักเธอ มันคือเธอที่ผลักฉัน เธอเกลียดฉันที่แย่งตำแหน่งของเธอ ฉันแค่โต้แย้งเธอสองสามคำ แล้วเธอก็ใจร้ายกับฉัน ผลักฉันตกลงไป พี่รันรัน เธอชัดเจนมีทุกอย่างแล้ว ทำไมต้องอิจฉาฉันด้วย ซงซีหยา คุณแสดงเก่งจนฉันเกือบเชื่อเลยนะ เซิงเซิง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อกี้นี้ซงซีหยา พยายามจะผลักฉันลงจากบันได ถ้าไม่ใช่ว่าฉันตอบสนองทัน ตอนนี้คนที่นอนอยู่ที่นี่ก็คือฉันแหละ ซงซีอา เธอโกหก แม่ อย่าเชื่อเธอ เธอกำลังหลอกคุณ มันเป็นเธอที่จะทำร้ายฉัน ใต้ซีอย่าเธอยังจะเสแสร้งไปถึงเมื่อไหร่ รันรันเจ๊ ทำไมเธอไม่ยอมรับล่ะ แม่ หนูไม่ได้โกหกจริงๆ ก็เธอนั่นแหละ ก็เธอนั่นแหละที่ผลักหนูลงบันได เธอมั่นใจหรือเปล่า ฉันไม่มีหลักฐานในมือ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง คุณพูดอะไรไร้สาระ เย่เซิงเซิง ตราบใดที่คุณอยู่ แม่จะไม่สนใจฉัน ฉันจะไม่ยอมให้คุณแย่ง สิ่งที่เป็นของฉันไป ไปที่30ซีอา เธอทำแบบนี้ได้ยังไง ซีอา เธอเป็นแบบนี้ได้ยังไง ฉัน ซีอา พวกเราถือว่าเธอเป็นลูกสาวแท้ๆ คุณจะคิดทำร้ายรันรันได้ยังไง ดังนั้น พวกคุณมีซ่งหรัน ก็ไม่ต้องการฉันแล้วใช่ไหม พวกเราเคยพูดเมื่อไหร่ ว่าไม่ต้องการคุณแล้ว พวกคุณให้ของดีๆ ทั้งหมดกับเธอหมดเลย แล้วฉันล่ะ ฉันไม่มีอะไรเลย เพราะสงรัน ถ้าเธอไม่กลับมามันคงดีกว่าเยอะ ทำไมพวกคุณถึงให้เธอกลับมา สงรัน คุณควรจะไปสาม คนที่ควรไปสามคือคุณ ลุง ป้า รันรันตั้งท้องกับลูกของฉัน ถ้าเธอจริงๆผลักฉันลงไป ผลที่ตามมานั้นจะเลวร้ายมาก และเธอยังเคยลักพาตัวเจ้าบ่าวครั้งก่อน ครั้งนี้ ฉันจะไม่ยอมให้เธอไปอีกแล้ว มานี่ จับเธอไปผูกที่สถานที่ลงทะเบียน สงรัน เป็นเธอเอง เธอทำตั้งใจ ถ้าเธอไม่มีใจที่จะทำร้ายคนอื่น เธอจะเข้ามาในแผนของฉันได้อย่างไร ทรงซีหยา ครอบครัวทรงไม่ได้เป็นหนี้คุณ และฉันก็ไม่ได้เป็นหนี้คุณ ไปใช้เวลาในคุกให้ดีๆ นะ พาไปเลย รันใจ คุณตั้งท้องลูกฉัน3 คน ต้องระวังด้วยนะ ลูกแฝด3โอ้ย โอ้ย บรรพบุรุษเอ๋ย ทำไมคุณถึงทำงานนี้ได้ล่ะ เร็วๆเร็วๆให้ฉันเถอะ นี่มันไม่ดีเลย โอ้ยโอ้ยแม่เอ๋ย ดูสิดูสิอันตรายแค่ไหน แม่ฉันช่วยคุณนะ ดีดีดีมาก เฮ้ยอย่าเคลื่อนไหวอย่าเคลื่อนไหว ท้องนี่ มองดูน่ากลัวจัง เฮ้ย ลูก บ้านพวกคุณไม่ใช่สืบทอดมา18ชั่วอายุคนหรอกใช่ไหม นี่ทำไมถึงมีแฝด3ทำไมต้องให้ลูกสาวฉันต้องทนทุกข์ขนาดนี้ล่ะ อ้าวไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ได้บอกบางขนาดนั้นหรอก อ้าฉันรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่า เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่า เหมือนจะคลอดแล้ว รถ เรียกรถ เร็วๆไปเร็ว เอากุญแจรถมาให้ฉัน ฉันจะขับ รถ ช้าช้าหน่อย ช้าช้าหน่อย
그대를 바라볼 때면 모든 게 멈추죠. 언제부턴지 나도
ชิงชิง ขอบคุณที่ให้กำเนิดลูกๆ4คนให้ฉัน ลำบากแล้ว ไม่ลำบากหรอก
내 맘을 흔들죠.
ความปรารถนาของเธอก่อนหน้านี้ คือการเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับทอง แต่ก็ต้องอยู่บ้านเพราะต้องเลี้ยงลูกตลอดเวลา ฉันทำให้คุณเสียเวลาหรือเปล่า แม่คือสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตนี้ แต่ก็เป็นอาชีพที่มีความสุขที่สุด แม่จ๋า คุณคือ แม่ที่ดีที่สุดในโลก รักแม่นะ บางคนประสบความสำเร็จในอาชีพตอนอายุ 25 บางคนอายุ 40 แล้วยังสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จัก บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อแสวงหาชื่อเสียงและเงินทอง บางคนมีหนังสือเดินทางเล่มเดียว เดินทางรอบโลก ดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ตราบใดที่ใจฉันสงบ เต็มไปด้วยความสุขก็พอ